เอาเอาฟาด ฟาดหัวพ่อกันนะ ฟาดหัวพ่อเสือกันนะจักเทียนหนึ่ง เออมีความสุขเนาะ ขอนไม้กับบัวบาน อืม ของเล่นใหม่ติลูกแม่น เออแทงครับกีฬาในร่มก้มแล้วแทงครับ ทำไมงาบินนะโอ้โหเตะด้วยขาหลัง แต่แต่กระโดดเตะสีขายังไม่โชว์เอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยแม่ กำลังบอกพ่อวันนี้จะพาไปเล่นไหนล่ะ ไม่พาไปแล้ว ยังดื้อเหลือเกิน พาไปเล่นหน่อย จะไม่ดื้อจะไม่ซน จะไม่เอาแต่ใจ วันนี้ฝนตกนะครับวันนี้ โอ้โห คุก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  คุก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  ฮะ อยู่หลังห้องน้ำมันเสียงมึงบ่ มึงเข้าห้องน้ำนั่นนะ มึงบ่ โอ้โห เอฟ ซี ชอบกันใหญ่นะ คนพาไปนี่คอจะแตก นี่อยากปล่อยเล่นมากเลยนะ ถ้าไอ้คอกเสร็จนี่ปล่อยเล่นโชว์เลย แล้วเมื่อวานหลุดไปทับฝั่งเนี่ย ปริวอีกประมาณ อีกไม่กี่วันก็ขึ้นโรงช้างครับ เอาเป็นว่าไม่อยากเดือดร้อนใครจะขึ้นแบบ เงียบๆนะครับขึ้นแบบเงียบๆ ขึ้นแบบธรรมดาธรรมดานะ ครับยกไม้ยกมือขึ้นก็พอแล้วไม่ต้อง อะไรมากมายเนี่ย โอเคบอ เอฟ ซี โอเคบอ อืม อุ้ยตาชื่นใจด้วยว่ะบัวบานพ่อขอหน่อย มีอันเดียวค่อยๆแบ่งกันเล่นลูก บาย ฮะเอามานี่เลย โอ้โอ้เขียดเขียดเขียดเอามาเอามานี่ โอ้หนีบไว้เลยไม่ให้ โอ้โหเล่นหนีไปเลยครับไม่ยอมให้พ่อครับอุ้ยไอชื่นชื่นก็โมโหครับชื่นโยนขอนไม้มาแล้วแล้วโยนสับปะรดมา เอามาให้ตัวนี้เลย บัวบานบอกไม่ให้ดอกหนีไปแล้วอืม อยากได้ก็มาเอาไปแต่หนีไปแล้ว นี่ เจ้าโหมาดิมาดิ ฟาดหัวเจ้าเด้อนี่หนีไปแล้ว ไม่ให้นี่ ลูกชายเราหนีไปแล้วครับ เราจะทำยังไงดี โอ้โห ปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ย ไปเอาก่อนโอ้โหเหยียบอีกแม่ ขอหนึ่งดิให้ชื่อเล่น เฮ้ยจิ๊บ เอาจิ๊บโอ้โหเตะหนีพ่ออีกเหยียบไปครับ เอามาเร็วเอามาดิมามา เอามาดิเร็ว บ่ให้ อยากได้ให้ชื่นมาเอาเอง เดี๋ยวปล่อยชื่อนี้ไม่ได้ครับ ชื่อนี่ ปล่อยแล้ววิ่งหนีแน่ บัวบานเหยียบไว้ ไม่ให้ดอก บานเผลอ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  ชิบแม่รักมาได้แล้วครับแม่ โอ้บานบานเตะ เขายกขาใส่เลย นี่ <laughs> เอาไข่ไปเห็นยังเอาตีนไปเลย มังอาจมาก ลองดูของชื่อนะ เอาชื่อจะเล่นยังไงครับ จะฟาดแต่หัวใส่พ่อกับพ่อเด้อ เจ้าหลบดีๆเด้อค่อยฟาดใส่เจ้าอีดีเด้ ระวังแข้วเจ้าหลุดเลยนะ เฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห เชือกนั้นเป็นไรน่ะ เอากัดเหมือนกันครับเทสก่อนเอามาจิ้มแข้วก่อนเลย เห็นบัวบานจิ้มแข้ว นี่ก็จะเอามาจิ้มแข้วเหมือนกัน นี่ไม้จิ้มแข้วเหรอพ่อ โอ้ย เหมือนซิกเรตแหละ ชื่อเล่นเหล็กเมื่อคืนดังโกงเคงโคงเคงทั้งคืนเลย เอา โอ้โหดูทั้งคืนดังอะ ตรงเกงกงเกงกงเกงกงเกงเลยอะ เหล็กอันนู้นนู่น ผมเอามาไว้นี่นะเห็นไหมมันจะมีรอย ชื่นเอาอยู่อะ รอยนั่นรอยนี่อย่างเงี้ย เอฟ ซี ว่ามาตรฐานไหม เอาไว้แบบโยนเล่นได้เลยนะ ห้วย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  อยู่มุมอับไม่ได้นะแต่โดนช้างหนีบ เข้าที่อับ อืม ปีนได้ไหมปีนปีนไม่ได้หรอกมั้ง แต่ช้างงาโตไปปีนได้นะครับ มาตรฐานนะถูกใจ เอฟ ซี ป่ะล่ะ แต่ช่างทำไมสเปะสปะครับ ทำไมอันนี้มันดูเล็กๆอันนั้นมันดูยาวๆไม่เข้าใจช่างเหมือนกันนะ เขาก็มาทำงานข้างในร่มนะเมื่อวานกลัวเออ เอ๊ รู้สึกว่าจะมีรอยร้าวๆต้องทาสีนะ ใส่หน้าฝนนะทาสีเฮ้ยบัวบานเตะหมาโอ้โหยอดหน้าเลยฮะ อืมหนีได้วัตถุใส่มึงเด้ ดูว่า ใส่แค้วมึงเด้ แค้วหลุดเลยนะ ไอ้อ้วน ไปเอามาคืน โอ้ยถึกใจหลาย เอามาคืนละติ อืม เฮ้ยเงียบกัน การ์ดโอ้โห การ์ดเลย การ์ดโอ้โหอึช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  เฮ้ยชึบปึ๊บ ชื่นเขาก็เต้นได้เหมือนกันนะแต่ไม่เคย ไม่ค่อยเห็นเขาเต้นโอ้โห รุนแรงมากเลยบัวบาน อืม เฮ้ยเจ้า จะปึ๊บเล่นใหญ่ครับโอ้โหเตะครับอืม แหมจะปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ ช้าครับถ้าอยากให้เล่นน่ะ ต้องตื่นเช้าเช้า มา ให้เขาเล่นน่ะ โอ้โห บัวตีกลอง เฮ้ย เฮ้ยโจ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  แรปโจแรปโจ แรปโจโจ โจโอ้โหตีกลองเป็นจังหวะด้วยโตดึมดึมโป๊ะ จังหวะอะไรอ่ะ เหมือนอาจารย์ เดี๋ยวบัวบอกว่าบัวจะร้องเพลงโอ้โหตกใจหมด เหมือนอาจารย์ไม้ร่ม นี่จิ้มแค้วก่อน นี่โอ้โห โดนขาตัวเองเจ็บไหมลูก บัวมินิคอนเสิร์ต ไอ้เจ้าโหเขี่ยเข้าก่อน ป้าบโอ้โหยกขาดิ นี่ท่ายกขาเขาเนี่ย นี่โอ้โหเตะขาละ ฮึบเออ ฮึบ เออ ฮึบ เอา เคาะเอาแต่เช้าเลยเราอะ ชื่นไม่เล่นนะครับชื่นไม่ได้สนใจ อะไรเลย นอกจากบัวบานของเรา เอา เอาไปจิ้มแค้วแล้ว เออ โอ้แอวยาวเอ้ย สูงขึ้นแล้ว สูงขึ้นจนเอื้อมมือไม่ถึงละ สองเมตรเห็นจะได้ ชื่นกินอย่างเดียวเดี๋ยว ให้บุญหลายมา ทำความสะอาดดูนะ ปล่อยบัวบานดีไหมเนาะถ้าปล่อยก็คงจะ วิ่งเล่นแถวนี้แล้วมั้ง มั้งนะ วิ่งไป อยากให้คอกแบบ เสร็จได้สักครึ่งหนึ่งครับ จะดีใจมากเลย คันหัวคันหัวเอาไปใส่หัวเป็นห้อยอีกด้วยนะ เอาไปถูนั่นถูนี่ถูหัวครับ ช้าง เฮ้เฮ้เฮ้ ต้องเจอไปเกี่ยวหญ้านะจ้า ทำไมเสา เหมือนเอียงๆอ๋อพื้นที่ฝั่งนู้นสูงครับ ฝั่งนี้เตี้ยนะครับ เอ้ย เล่นกันใหญ่นะ โอ้โหงานช้างเลยฮะ อยากเห็นพี่บัวกับพี่ชื่นเล่นน้ำสระพร้อมกัน อ่าเดี๋ยวคิดคิดหนักกัน ผมต้องขี่ชื่น เจียวต้องจับบัวบานแล้วก็ต้องมี โซ่สองเส้นนะ ในการผูก จัดไปครับเขาบอกว่าพี่หลายมาทำความสะอาดหน่อยจัดไปครับ เดี๋ยวไปดูในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเรียกพี่หลายก่อน โอ้ยเหล่นอย่างน้อยนั่นฝากกดตับตะไคร้กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทุกวันนี้คือ